สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย โอ้พามาเที่ยวร้านไทยพี่น้องมื้อนี้ ร้านขายอาหารไทยครับวันนี้ นี่ครับผม ไทยฟู้ดบอลแรกพี่น้องเอ้ยนี่ มีของหลายด้วยพี่น้อง นี่ครับผมเวลาทำการเหมือนเดิม เปิดวันจันทร์ วันศุกร์เก้าโมง ถึงหนึ่งทุ่ม วันเสาร์สิบโมงถึงสี่โมงเย็น วันอาทิตย์สิบเอ็ดโมงถึง บ่ายสี่โมงครับ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> บรอ <laughs> โอ้ สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาจากเมืองไทยวันไหนคะ เมื่อสองวันที่แล้ว จำไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ นี่ครับ ของหลายเลยพี่น้องพี่ละพี่ละ มีฮอด ส้มหมู ไส้กรอกก็มีด้วยพี่น้อง นี่ครับหกสิบเก้าโครน อันนี้ห้าสิบเก้าครับผม แคบหมูก็มีด้วยพี่น้อง เช็ดหมูแช่แข็งนี่ แปดสิบห้าแล้ว โอ้ ของคนหลายเลยพี่น้อง นี้แปดสิบเก้าครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ลูกชิ้นก็มีด้วยพี่น้องเด้อนี่ สามสิบเก้าพี่น้อง คนน่ะ ลูกชิ้นมีสูแบบสุดอย่างครับพี่น้องเลยหลายโหด ราคานี่พี่น้อง หกสิบห้า อันนี้ลูกชิ้นเอ็น ลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง แปด แปดสิบห้าป่ะพี่น้องเอ้ยปอเปียะก็มีเด้อปอเปียะสำเร็จ ครับผม นี่แปดสิบห้าครับผม นี่หกสิบห้าครับผม โอ้ของคนหลายเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งพี่น้องนี่ครับผม อันนี้พวก เครื่องปรุงครับผมนี่ เครื่องปรุงครับผม อันนี้เป็นซอสครับผมนี่น้ำปลาก็มีพี่น้องเอ้ย ทิพรสก็มีพี่น้อง ทิพรส นี่ไลแบบไลปลาหมึกก็มีพี่น้องสามสิบสอง นี่ครับผมพามา เบิ่งพี่น้องเออซอส ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มี นี่คือหน่อไม้ครับผม หน่อไม้สหาพี่น้อง ครับผมหน่อไม้มีทุกแบบทุก สไตล์พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ของคนหลายแห่งพี่น้องเลย รีวิวพี่น้อยสบายดีเนาะครับผม
จ้าพี่สบายดีจ้า
ครับ <laughs> โอ้ของหลายเนาะพี่เนาะ
สบายดีเนาะ
ครับผม <laughs> มื้อนี้เลิกงานเร็วครับพี่
อ๋อเออเขาเลิกงานเรื่องจังหวัดเด็กใหม่คือกัน
ครับผม เพราะว่าอันเป็นวันไข่วันหยังเขาสินะครับ
ก็ให้ไปไอ้ พักเร็วๆเขาเตรียมไปหาซื้อของกินของอยาก
ครับผม
เตรียมสิเบิดที่จากนะ
มือมือมือ
มีกงมีกาวเนี่ย
มือใส่เงินเนาะพี่เนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
มือมือใส่เงินเนาะมื้อนี้ <laughs> จังว่าหลายคักขนาดจังว่าตีนไก่ก็มีเด้พี่น้องนี่
แม่นมือใส่เงิน
อันนี้เป็นกุ้งชุบครับผมนี่อันนี้ชุบเสร็จเรียบร้อยเอาไปทอดเลยครับนี่ ร้อยหกสิบเก้าพี่น้องเอ้ย กุ้งก็มีได้พี่น้องกุ้งหลายไส้หลายขนาด นี่ นี่โอ้อาหารญี่ปุ่นก็เต็มอาญะอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเตี้ย อันนี้ สิบสองโคนสิบเอ็ดมาม่านี่ สิบเอ็ดโคนพี่น้องนี่ รุ่นบิ๊กใหญ่เลยครับนี่ อันนี้เจ็ดโคนพี่น้องนี่รุ่นนี้ พาไปพี่น้องของเยอะแยะ อันนี้แปดโคนครับผมมาม่าอาหารญี่ปุ่นขาดไม่ได้ เจ็ดโคน อันนี้เป็น กระป๋องครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง อันนี้มาม่าต้มยำรสเด็ดแปดโคน รสไก่ มีเยอะครับผม นี่หลายแบบหลายสไตล์พี่น้องพูดมีทุกยี่ห้อพี่น้องเอ้ยเอาแบบใด อันนี้ก็มีครับผม สิบสองโคน สิบสองโคน สี่ห่อบ่พี่น้องนี่ นี่ครับผม นี่อันนี้ก็เป็นนี่ครับ เป็นมาม่าอีกแบบหนึ่งพี่น้องนี่ อันนี้เป็นกระปุก เกาหลีป่ะนี่พี่น้องเบิ่งโซ่ นี่ครับผม โอ้ตีนไก่หลายเลยพี่น้องมีหอนนกพี่น้องเลยคุณนะ เป็ดก็มี เจ็ดสิบห้าบ่ อันนี้ นกนี่พี่น้อง ห้าสิบเก้าบ่ครับนี่พี่น้อง นี่โอ้ร้านเป็นของหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม อันนี้ทางนี้ก็เป็น เกี่ยวกับ เห็ดของหวานพี่น้องนี่ เพียบเลยครับนี่ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้เป็นลิ้นจี่กระป๋องครับผม ลิ้นจี่กระป๋องลำไยครับผม นี่ สามสิบห้าคน ก็กระป๋อง สี่สิบห้าครับผม นี่ผู้ใดมาของหวานมากินด้วยพี่น้องแถวนี้ นี่อันนี้ก็พวกขนมด้วยพี่น้องนี่โกแก่ก็มีพี่น้อง สามสิบเก้าโอ้หลายพี่น้องเลย สูตรแนวสูตรอย่าง นี่พี่น้อง เฮดูบอกเฮดูบอยมีเบิดพี่น้องเลยผักกอกผักกิ่ง เฮดูบอยก็มีนะพี่น้องนี่ครับผม นี่ นี่เป็นนี่ครับผม พวกขนมขบเคี้ยว สาหร่ายก็มีพี่น้อง หกสิบห้า อ๋อสวัสดีครับคนสวยโอ้คนสวยสวัสดีครับ
คุยกันก่อน
โอ้ทำทำเท่จังเลย
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะโอ้โพส
ไหนหนูเอาอะไรคะ เอาอะไรคะ
นี่เอาขนมเลยลูกขนมเลย
อะไรคะ
โอ้ทำหน้าเท่จังเลยน้องอามิล่านี่
มิล่าคนสวย
โอ้สวยมากเลยนี่เห็นไหม
มิล่าไหนคะ
นี่
อามิล่าแมวอามิล่าเป็นแมว
โอ้อามิล่าเป็นแมว
เฮ้ยอามิล่าเป็นแมว
นี่ทางผีก็มีพี่น้องว่าไม่มีทางที่นี่พี่น้องพูด ทางผีจะเป็นเครื่องครัวของเพิ่นครับพี่น้องข้าวเพิ่น ของเยอะแยะครับผม อันนี้ก็จะเป็น มีเบิร์ดซูเนี่ยพี่น้องเอ้ย ของเต็มเลยครับนี่ โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีเลยพี่น้องนี่ แบบสำเร็จครับผม นี่ปลาแดกก็มีครับลายยี่ห้อพะโล้พี่น้องเอ้ยคุณนะ เบิ่งเอาเลยพี่น้อง โอ้ปลาแดกหม่ำก็มีเลยพี่น้อง เอ็ม ยู เอ็ม มาสั่นโอ้ขายฮอดเมืองนอกพี่น้องเอ้ย เจ็ดสิบห้าคนหมดครับนี่ นี่พี่น้อง พามาดูทางนี้อีกครับผม ทางนี้ก็มีเพียบเลยครับ อันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ผู้ใดอยากซื้อมาซื้อเอาเด้อพี่น้องนี่สองพันสี่ หม้อใหญ่ครับผมผู้ใดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขายได้เลยนี่พี่น้องเลย ครับโคกก็มีครับผม โคก สองร้อยสิบเก้าครับนี่ อันนี้แนวลวกก๋วยเตี๋ยวพี่น้องอืมมีครบทุกอย่างเลยนี่ เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าโครนหมดแล้วพี่น้องเลย กระทงกระทะก็มีพี่น้องคือกระทะคืออัน ที่เมืองไทยครับ ร้อยเก้าสิบเก้าโครนพี่น้อง กระทะอันนี้เป็น แนวลวกพี่น้องนี่ นี่ครับผม ร้อยสี่สิบเก้าพี่น้อง หม้อหนึ่งอย่างหม้อหนึ่งก็มีได้พี่น้องนี่ นี่ หม้อหนึ่งก็มา ตามันอย่างเกาหลีกับมีได้พี่น้องสี่ร้อยเก้าสิบเก้านี่แหละพี่น้องนี่ เป็นชุดเลยนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนเอาเตาใส่นี่ย่างกินคือบ้านเราเลยพี่น้อง นี่ครับผม เตาย่างก็มีได้พี่น้องนี่หนึ่งพันตัวนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ตัวนี้ก็หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าพี่น้องอันรุ่นใหญ่ครับนี่นี่พี่น้อง รุ่นนี้แปดร้อยนี่พี่น้อง แปดร้อยชมใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้น้อยแน่ก็เจ็ดร้อยนี่พี่น้องนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านี่กระทัดรัดครับพี่น้อง ติบข้าวน้อยก็มีเด้อพี่น้องนี่พุ่นนะ เจ็ดสิบเก้าหกสิบเก้าห้าสิบห้านี่ครับมีหลายรูปแบบครับผม อันนี้รู้แน่ก็สองร้อยพี่น้องสองร้อยหกสิบเก้า โอ้กองเขาเท่ว่ะ นี่พี่น้อง นี่ไฮโซจังหน่อย ดูลามาเฮาพี่น้องเลยรุ่นนี้ <laughs> นี่พี่น้องโอ้บินโตก็มีเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ บินโตหลากสี โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มีของหลายที่ได้เห็นนี่ของแบบ เด็กปิ้งก็มีพี่น้องเอ้ย อันนี้ซุ่มของหวานพี่น้องเอ้ย ซุ่มแป้งพี่ของหวานครับผมนมถ้วยขนมสั่น นี่ครับสามสิบเก้า สามสิบห้าแป้งโกกิก็มีอ๋อมีสุแนวพี่น้องเอ้ย อันนี้แป้งอันนี้แนวเฮ็ดขนมพี่น้องเอ้ย อันนี้ผ่านที่พี่น้องผ่านก็มีนี่พี่น้องนี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่ร้อยเก้าสิบเก้าพี่น้องนี่เป็นซึ่งครับผมนี่ เป็นซึ่ง ซึ่งหนึ่ง ขนมจุงขนมจีบไปสลับพี่น้องเอ้ยเป็นส่ง ร้อยเก้าสิบเก้าพี่น้อง บินโตหลากสีก็มีครับผมห้าร้อยเก้าสิบเก้าโครนอันหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีเบิดเอาสุสี สีเขียวก็มี อ๋อบินโตหน่อยก็มีพี่น้องเอ้ย สองร้อยเก้าสิบเก้าบินโตหน่อย มีทุกสีครับเอาสีอย่างพี่น้อง นี่ครับผมบินโตหน่อยก็สองร้อยเก้าสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ มาดูครับผม อันนี้ สีเขียวสีแดงนี่ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าสแตนเลสนี่เท่ก็มูพี่น้องหกร้อยห้าสิบเก้าครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมเอามาให้พี่ให้น้อง ชมเบิงวันหนึ่งก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หม้อหนึ่งสี่ร้อย หกสิบเก้า อันนี้ซ่อนก็มีเด้อพี่น้องซ่อนหน่อยก็หกสิบเก้าครับผม
อ้าวสวัสดีค่ะ
<laughs> อ้าวเจ๊ใหญ่ตัวนี้มันเป็นผู้ใดนี่โอ้
อันมิล่าไปไหนแล้วลูก
อันนี้ถาดหน่อยพี่น้องเลย
เดี๋ยวอามิล่าย่างไก่ย่าง
ร้อยสิบเก้าโอ้พี่น้อง ร้อยเก้าโคนนี่ถาดใหญ่ก็มี
ไปไหน
ถาดใหญ่นี่ก็ร้อยห้าสิบเก้าถาดนี่ก็ร้อย สี่สิบเก้า ร้อยสามสิบเก้ามีหลายแนวหลายอย่างพี่น้อง กล่องฟอกกล่องโฟม กล่องใส่อาหารมีเบิดพี่น้องเลย อ๋อนี่แหละครับ มารีวิวร้านนี่แหละครับอยู่ออตเตอร์ซุนนี่แหละพี่น้องไทยอัวแร่ search เข้าไปโหลดใน Google มีเด้อพี่น้องเด้อ เมืองออตเตอร์ซุนประเทศสวีเดนพี่น้องครับผม search เข้าไปในใน YouTube ก็มีครับพี่น้องมาอุดหนุนเอื้อยเอื้อยเพิ่นนะครับผมเอื้อยผมนี่แหละ นับถือกันแหละพี่น้อง แล้วครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคือเก่าครับพี่น้องสวีดับและสวัสดีครับผมจะได้ขันมานี่บ้าบ่ถือก็ search เข้ามาเลยเด้อครับบอกว่าไทยอัวแร่ออตเตอร์ซุนว่าซั่นมันก็จะมี ฮอดมับเลยพี่น้องครับผม สวัสดีครับผม